มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพชรกรุณพล ลงพื้นที่หาเสียงครั้งแรกค่ะ วันที่ 25 ธันวาคม 64 ที่ตลาดประชาเวศ1 นายพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์ สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยนายกรุณพลเทียนสุวรรณ ว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อม สสกทมเขต 9 หลักสี่จตุจักร พรรคก้าวไกล ลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาการค้าขาย ด้านเศรษฐกิจและก็พบปะประชาชนเป็นครั้งแรกนะคะ นายกรุณพลกล่าวว่าหลังจากที่พรรคก้าวไกลมีมติส่งตนเอง เป็นว่าที่ผู้สมัครสสกทม เขต 9 เพื่อเลือกตั้งซ่อมแทนนายศิระเจนจาคะ อดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐนะคะ ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งวินิจฉัย ให้พ้นสมาชิกภาพสสนั้น ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตนเองได้วางแผน พร้อมด้วยทีมงาน และวันนี้ช่วงเช้าได้มาลงพื้นที่ที่บริเวณตลาดประชาเวศ1ซึ่งเป็นการหาเสียงครั้งแรก และมาแนะนำตัวกับประชาชน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้รู้จักตนเอง และได้เข้าใจนโยบายของพรรคก้าวไกลค่ะ เพชรกรุณพลกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่า ผมต้องการพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าการที่ผมเป็นนักแสดงมา 20 กว่าปี เหตุใดผมจึงเลือกทิ้งงานแสดง เพื่อลงมาสู่สนามเลือกตั้ง เพราะผมคิดว่าการที่ผมมีชีวิตค่อนข้างสบาย แต่คนส่วนมากในประเทศกำลังลำบากอยู่ ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะมองดูเฉยๆได้ การเป็นนักแสดงให้ความสุขในจอทีวีเท่านั้น แต่ว่าความสุขที่แท้จริงที่สามารถจับต้องได้ก็คือการทำให้พี่น้องประชาชน กินอิ่มนอนหลับมันยากเกินกว่าที่นักแสดงคนหนึ่งจะทำได้ นายกรุณพลนะคะกล่าวว่าหากเราสามารถเปลี่ยนจากนักแสดงเป็นนักการเมือง เรายังสามารถที่จะขับเคลื่อนนโยบายและขับเคลื่อนความฝันของเรา ที่จะให้เพื่อนร่วมชาติมีอนาคตที่ดีขึ้น พรรคก้าวไกลมีความฝันตรงกับเราที่ให้ประชาชนในประเทศมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้ตรวจสอบการใช้งบประมาณของรัฐบาลได้ถูกต้อง และใช้ให้เกิดประโยชน์มีคุณค่ามากที่สุด ไม่ให้ประชาชนชาวไทยต้องมีหนี้สินมากขึ้นเช่นปัจจุบันนี้ ผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลและผมจะสามารถเปลี่ยนประเทศให้ดีขึ้นได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดการลงพื้นที่ของนายกรุณพลนะคะ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดประชานิเวศ1พร้อมด้วยประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น โดยนายพิจารณ์ได้กล่าวทักทายพี่น้องประชาชนพร้อมขอฝากนายกรุณพลเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจประชาชน เข้าไปทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรในสภา พร้อมเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตปากท้องของประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ